ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่กับด้านหลังเจ้าฮาร์ดครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าวันที่2นะครับผม วันนี้มี ตัวหมายครับผม เป็นนก ของดีครับซึ่งเจ้าฮาร์ดไปเจอมาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะใช้เจ้า สองขึ้นบนต้นนี้นะครับผม
เล่นสองตัวเลยครับ
เล่น2ตัวครับผมแล้วเอาเจ้ามหาชัยอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมครับผม ตามแผนเหมือนเดิมครับผม ซึ่ง
ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า และตัวไหนจะพิชิต <laughs> ไม่รู้ครับ
นกตัวนี้ดียังไงครับ
คูอ่างครับมีคารมเรียกคำคูคำ
คูอ่างครับผมคูอ่าง มีเรียกคำคูคำด้วยและครูดี
คูดีครับคูดี
ครูดีครูโอ้โหเรียกดีครูดีครับผม ไปเจอมาเมื่อวานครับวันนี้เลยต้องมา
ถ้าอยากรู้ว่าเล่นดีแค่ไหนเดี๋ยวรอ
ตามต่อ
EP ดู EP ย่อยผมนะครับ ตัวนี้ เล่นดีแน่นอนครับ
ตัว EP ย่อยนี่กับของเจ้าฮาร์ดนี่ สู้ยาวมากครับ โดดไปโดดมาโดดไปโดดมา แต่มันครับมันโอ้โหลุ้นมันเลยครับ เดี๋ยวไปติดตามใน EP ย่อยของเจ้าฮาร์ดเลยครับนกตัวนี้ครับ
โดดทุกกิ่งยกเว้น
เดี๋ยววันนี้ครับ
กิ่งพิชิต
ต้องเอาให้ได้ครับวันนี้ครับ ซึ่ง นกตัวนี้น่าจะมีคนมาต่อครับนกพะเนียดเนี่ยแต่น่าจะยังเอาไม่ได้ผมว่ามันยังไงก็ต้องมีคนมาบริเวณนี้บ้างแหละครับคนที่ต่อนกนะ
มีแน่นอนครับ
ไม่น่าพลาดครับ เพราะว่าทำมานี่ มันอยู่ตีนเขาครับผมไม่ได้แบบอยู่ไกลมากคือมาปุ๊บได้ยินเสียงแน่นอนนกตัวนี้ เดี๋ยว
แต่ว่าอาจจะช่วงอาจจะต่อยากคือ นกเขาเข้าคู่นะครับ
พอ
อาจจะสู้ไม่ 100%
มาพร้อมกัน2ตัวครับผม เดี๋ยว เช้านี้ครับเช้าไม้แรกครับสว่างเร็วมากครับผม6 โมงเช้าครับ สว่าง <laughs> ไปทั่วหมดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยว มาลุ้นด้วยกันครับผมว่าไอ้เจ้าคูวางตัวนี้ จะได้ตัวหรือเปล่าจะลงมาสู้หรือเปล่านะครับผมกับนกต่อกับนกพะเนียด2 รุม 1เช่นเคยครับผม ตามแผนครับผม
อัน นี้ หลักนี้ใส่สองคลื่นเลยครับสองชุดเลยครับปกติจะใส่ชุดเดียวครับ
เอาชัวร์ครับ
เพ ราะมันมีคู่ครับกลัวคู่มันมาป่วนก่อนครับ
หรือไม่งั้นก็ ถ้า ให้ดีนะครับ รวบ2เลยยิ่งดีครับผม
<laughs>
หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นครับผมต้องเอาให้ได้ครับผม เดี๋ยวไปร่วมลุ้นด้วยกันครับเช้านี้กับหมายนี้ครับหมายคูวาง เดี๋ยว ติดตามกันครับผมร่วมลุ้นด้วยกันครับ นู่นนะครับ เจ้าฮาร์ดเอาไอ้ก้าวไปใส่ตรงนู้นครับผมใส่ได้ไม่นานนกติดแล้วครับ มีนกป่าอยู่แถวโซนป่าด้านนู้นครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเอาใส่แป๊บเดียวแล้วนกเข้าสู้แป๊บเดียวครับนู่นครับเจ้าฮาร์ดเดินไปเอาแล้วครับผมนู่นครับ ส่วนนี่ไอ้สองไก่มหาชัยอยู่นี่ครับผมแต่ตัวคูอ่างยังไม่ออกมาครับ ไม่รู้ไปไหนครับเดี๋ยว รอดูพักใหญ่ๆก่อนครับผม ตัวไม้แห้วครับผม ไม่ยอมออกครับ วันนี้ไม่ดูครับผมโต้อยู่พุ่มข้างๆนู้นครับด้านในเนี่ย โต้ตลอดครับแต่ไม่ยอมเข้าร่วมครับผม เฮ้ยสงสัยวันนี้มันจะไม่ดูพอครับ เฮ้ยผ่านแล้วครับผ่านแล้ว เช้าๆด้วย7 โมงแดดออกเร็วมากครับโคตรร้อนเลย โอ้ เดี๋ยวย้ายไม้ครับผมเหลืออีกไม้หนึ่งครับ เฮ้ย
นี่ครับเฉลยเจ้าก้าวครับผม ออกมาแล
อ๋อ
้ว
ตัวบักเอฟครับผม
โอ้
ปุกปุก ยังใหญ่เลย
มีอะไรดีไหมครับ โอ้เป็นรอยเลือดตะข่ายนิดหน่อยนะครับ
นี่ครับ
ข้างล่าง อ๋อไม่มี หูแข้งสวยครับ นี่ครับ กำไรโอ้โหถือว่าลงมาสุดเลยนะครับ สุดๆครับตัวนี้ หายากครับที่เป็นกำไรสุดๆอย่างนี้นะครับ โอ้
นกตัวใหญ่ครับผมใหญ่จริงครับ
ตัวใหญ่ ติดสักพักแล้วครับเริ่มเหนื่อยแล้ว
โอ้โห เต็มไม้เต็มมือครับผม
สุดยอดครับเอาไหมก้าว ฮะ ไอ้ขนล่วงแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันเขี้ยวมันเขี้ยว
เดี๋ยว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 
นกตัวนี้
ทริปนี้ไม่แห้วแล้วนะครับ
ใช้เวลาไม่นานครับผม
แล้วก็ตัวนี้ไปคนลวกตัวนี้เด็ดด้วยครับ คูอย่างเดียวครับ คูยาวมากครับ ไม่รู้ว่าโยนกี่กุกครับ เจ้าก้าวขันไม่กี่คำครับ บินมาเลยครับ สู้กันเลยครับ นี่ครับ
แต่
อยากเห็นเข้าไปดู EP ย่อยผมได้ครับลุ้นมันแน่ครับตัวนี้
นกตัวนี้ดูครับผมได้
ดุครับ
ตอนเช้ามานี่ได้ยินเสียงไล่คูกันอยู่ในป่าต้นกระถินนะครับป่าใหญ่เลย
ใช่ครับผม
เอาเจ้าก้าวใส่แป๊บเดียวครับบินใส่เลย
โอ้
นี่นะครับนกมันดูครับ
สุด นกมันดุนี่ครับ สวยงามครับ
เจ้าฮาร์ดมันหนึ่งแต้มนะครับที่วันที่สองครับผม
<laughs> คลิปวันที่สองผมบอกแล้วต้องไปหาวิธีกันได้ครับผม
ส่วนผมยังแห้วอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปต่อได้ไม้ต่อไปครับผม
มีดีต้องเก็บครับนกป่าภูเขา ใส่ถุงดีกว่าครับ
เอาครับมาดูหมายต่อไปครับผม นี่ครับภูเขานะครับผมด้านนู้นก็ภูเขา สองลูกครับผมเมื่อกี้เดินไปดูทำเลแล้วครับมีเสียงนกลอยมาตรงนู้นครับเดี๋ยวเดินเลาะริมเขาไปครับด้านนู้นครับ
ถามเขายังถามเขายัง
นี่ครับ ถามอะไร
ที่ได้เสียงลอยมาเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
เขามาต่อไหมถามเขาไหม
ไม่มันไม่มีคนนะดิ
ไม่ถามนกไม่ถามนก
นี่ มีเพิงกระท่อมอยู่ครับอ๋อถามนกว่ามีคนมาต่อไหม
ไม่ถามว่า มีคนมาต่อไหมถ้าไม่มีจะได้เดินไป
อ๋อนี่ครับ ยังไม่8 โมงนะครับดูแดดครับโอ้โห
แรงมากๆครับแดด
สุดยอด
เฮ้ยตรงนู้นมีคน เหมือนเสาไฟถนนผ่าน อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วเส้นนั้นเรามาแล้วนี่ ไอ้นี่คือต้นที่เราไปจอดอะต้นไผ่อะเนี่ย
นู่นเหรอ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวตามไปใส่ครับเสียงยังขันอยู่ครับ เดี๋ยวเดินไปแล้วก็ไปถามมันครับว่า เหนียวหรือเปล่า
ถ้าเหนียวจะได้ไม่ต้องใส่เสียเวลา
เสียเวลา นี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ ไม้สองของวันนี้ครับผมไม้สุดท้ายแล้ว นกป่าบินเข้ามาอยู่บนหัวพะเนียดด้านบนครับ เข้ามาก็ไม่สู้ ไอ้สองคูใส่แล้วก็เฉย ดึงยังไงก็ไม่ลง เข้ามาดูครับเข้ามาดูจากฉาก แล้วก็ บินออกไป นี่ครับ แล้วก็จะมีนกขันอยู่ตรงนั้นครับตัวหนึ่งนั่นแหละอยู่ในต้นไม้นะครับ กำลังขันอยู่ ลานกว้างครับ นี่ครับ ลานโล่งลานกว้างเลย นี่เป็นตีนเขาครับผม เดี๋ยวลงกันครับผม แต่แค่เสียวพักๆคู่ๆครับ นี่ครับช่วง 9:30 ครับผมนี่ครับลมโคตรแรงครับ นี่ ลมมาแล้วครับ โอ้ไม้เมื่อกี้นะครับ ครับไปจอดรถอยู่ด้าน หลังเขานู่นครับ เขามี3ลูกลูกนี้ครับแล้วก็มีลูกหลังแล้วก็ลูกด้านนี้ครับ ไปจอดรถด้านนู้นแล้วก็ไปใส่ อ้อมเดินมาเดินมาเดินมาครับแล้ววนมาหาเจ้าฮาร์ดเจ้าฮาร์ดมาใส่ด้านนี้ครับ น่าจะประมาณสัก3 กิโลได้ครับเดินวนเขาเนี่ยดูเหมือนไม่ไกลนะครับนน แต่จากนี่ไปนู่นก็เป็นกิโลแล้วครับเนี่ยเขาลูกนั้นน่ะโอ้โหเดินมาซะเหนื่อยเลยเหนื่อยแต่พลักครับผม โอ้โหสุดๆนี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวต้องกลับแล้วครับผมโอ้โหดูลมครับ โอ้โห วันนี้ ครับ
พี่แอมเจอ
ทริป <coughs>
เดินวนเขาประสบการณ์ไม่น้อย ดูเหมือนไม่ไกล <laughs>
เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ดีที่ มีลมช่วยครับไม่งั้น
ดูเหมือนไม่ไกล
ดูเหมือนไม่ไกลครับมองไปมันก็เห็นดูเหมือนไม่ไกลครับผมเนี่ยใกล้ๆแต่พอเดินเอาเข้าจริงโคตรไกลครับผมเนี่ย เขาแต่ละลูก โอ้โหสุดๆแต่เดี๋ยว มีนกอยู่ครับผม มีนกกระจายกันทั่วอยู่เดี๋ยวไว้มาลอง รอบหน้าเช้าๆครับผมหมายบริเวณนี้ นี่ครับส่วนทริป ป่าภูเขาสูงกันที่นี่ครับผม2 วันนี้ไม่มีแต้มนะครับผมเมื่อกี้ก็พอได้ลุ้น
เฮ้ยนี่ไง ยังได้แต้มอยู่
อ๋อ เจ้าฮาร์ดได้1แต้มนะครับผมส่วนผมแห้วครับ
เมื่อกี้เอ้ยเรายังไม่แห้วที่พูดนี่เรายังไม่แตกอยู่
โอ้ยแต่ก็ยังดีครับผม <coughs> แดดมันร้อนเร็วครับผม สว่างเร็วมาก6 โมงก็สว่างแล้ว7 โมงนี่แดดเริ่มแรงแล้วครับผม เนี่ยพอมันสว่างงี้แล้วสว่างเร็วแล้วก็แดดร้อนเร็วนกหนีขึ้นเขาครับ พอขึ้นเขาแล้ว มันไม่ยอมลงครับขึ้นเขาเร็ว นี่นะครับ ปัญหาต่อนก เวลานี้ครับ เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ EP นี้ผมกับเจ้าฮัทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม